เลยมาครับผมผมก็รออยู่ครับเชิญไปแล้ว ไหนเรื่อง stream ยังครับบน
รีบไปไหนวะ รีบไปไหนรีบเหรอ นี่ไงเริ่มแล้วไม่ใช่เหรอ ดีเลย์ดีเลย์อยู่ นิดนึง เสียงใน stream ได้ยินมั้ยวะ รีบเหรอ ไอปอนนี่ไงเริ่มแล้วไม่ใช่เหรอ ดีเลย์ดีเลย์อยู่ ไอปอนเอาไอ้เหี้ยนี่หลุดละ ไอปอน ดีเลย์ดีเลย์อยู่ ไอปอนไอ้เหี้ยนี่หลุดละ
โอ้ได้ยินปะ
เออ
อ่า
เสียงในเสียงใน stream ได้ยินใช่ไหม
มันได้ยินได้ยิน
งั้นกดเลยไม่ต้องรอละ ได้เวลาโชว์ step ที่ฝึกมา
นี่กูกดไปแล้ว stream ยังไม่ไปเลย
ไอ้เหี้ยจะต้องไปอัพคอมเป็น RAM สิบหกละ เผื่อว่าเสียงคีย์บอร์ดก็ไม่ได้เข้า stream มากนะ กูจะเข้าช้ากว่าปกติสองเท่า แดกเน็ตสัตว์เลยเฮ้ย โอ้ frame rate ตกเหลือสิบโอ้ดีจริงๆ
อย่างช้าเลย
frame rate ตกเหลือสิบ เหลือสี่สิบเอ้ยจากห้าสิบเนี่ยนะ ถ้ากูเล่นกระตุกช่วยกูด้วยนะเว้ย
เออ นี่เป็นคนอย่างกูจะทำ
อือหือกระตุกสัตว์เลย เอาจริงอะกระตุกมาก
เอฟซีครับ เอฟซี
โอ้ยกระตุก มันกระตุกเพราะมันดึงเน็ตไปนั่นเว้ยดึงเน็ตเอาไว้ใช้นั่น
สตรีม
ดึงเน็ตเอาไว้ให้ stream ใช้
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ กูเห็นอยู่ stream สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพอละขี้เกียจ
แล้วแต่
เปลืองเน็ตกู ไป
stream ครับ stream ไปไหนดีครับ
อ๋อแดกเน็ตที่ผาย
อ๋อแล้วไอ้เฮียไม่ฟังใน stream ได้สัตว์
ฟังไม่รู้เรื่อง
เวียนหัวชิบหาย ที่หนึ่งไปที่หนึ่งไป
มา โชว์สเต็ปที่เราฝึกฝนออกมา ในเวลา จากปี สองพันสิบเก้า
เดี๋ยวจะที่หนึ่งให้ดูนะครับแต่นับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ
ก็เฮียละ ก็เฮียละที่หนึ่ง
แต่นับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับทุกคน
เฮียอย่านับเลยอย่างนั้นนะ
<laughs>
จะนับเป็นเฮียอะไรโอ้ย เล่นแล้วกระตุกอุตุกอุ้ย
เอ้ย นะครับเพื่อนผมโดนยิงแล้วครับ
กูกระตุกไปเฉย
มันอยู่ไหนวะวัน
อยู่ข้างบน น่าจะอยู่ข้างบนแหละ
หายไปละ
งั้นไปฟาร์มของเราไป เปิดมากูโดนยิงเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ้าอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ไปละไปละไปละ ข้างในเหรอ
น่าจะ อยู่ฝั่งนู้น
เจอละเจอละเจอละ
อ๋ออยู่นี่
ดาว
ได้ฆ่ากูไอสัตว์สารยำ โอ้เป็นแค่ไก่แท้ๆ
ยี่สี่ว่ะ
ไปไปฟาร์มดีกว่า
ไปฟาร์มต่อนะครับ
มาฟาร์มดีกว่า พอละตัวเดียวนี่ขนาดตัวเดียวมึงยังลาดกูได้นะไอ้เหี้ยดีจริงๆเลย
สุดยอด
ไอ้เหี้ย
ราชาชุน
ลาจับเป้า มึงก็ลาดกูง่ายเกินบางที
อืมโคตรง่ายเลย
ยิงตั้งนาน
ไงคิวอยู่ที่กู
โอ้โหชุดกูแม่ง
ยิงตั้งนานแต่คิวมึงอยู่ที่กูอะ
ฟ้าน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงลุ้งเลย โอ้ยสโคปคูณสี
ตรงนี้ไม่สองนะ ปืนยิง นี่ก็ได้นี่ก็ได้ปะ
<laughs> เย้หันษามา แคนซะจีฮะ
เครียดเครียดครับไม่เครียดไม่เครียดเล่นแบบชิว
เล่นยาวๆแต่เน็ตกูไม่ได้เอาเลย
ๆเดี๋ยวที่หนึ่งสองตาติดเลย
ก็เหี้ยละ ตานี้ยังที่หนึ่งให้ได้ก่อน
ได้เลยนะ เออ
ไปไปเราไปนั่นดีกว่าเคปชาว เคปชาว ไปไปไป อ้าวมีนี่ดีกว่า
มึงเจอไวจังวะกูยังไม่เจอเลยเฮีย
<laughs> ลืมตั้งค่า การควบคุมรถมือเดียว โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยไม่น่าขับรถเลย โอ้ย มึนหัว ชุบอืมเอ้ยโอ้โหหวานดิ หวานเลยหวานเลยเจอของ โอ้ frame rate drop หวบเลยกูว่าท่อนปอมใช่ปะไอสัตว์พอท่อนพวกเราเขาเรียกว่านะพอพวกเราบุกเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยคอมกระตุกมาแล้วแหละ อืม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  S S ก็ เอื้อ เกือบตาย ไม่คิดจะมีคนมาเมืองนี้เลยเหรอวะ ปอนคูณสี่เอาปะ
เอาเอาเดี๋ยวไปเอา
เออเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้
มึงมาไว้ก็ได้เดี๋ยวกูไปเอา
เออ บอกเธอจะ เซ็กซี่งามดี พอเธอสายเอว มักไปละ ถามว่า stream คืออะไรเล่นๆนะนะ
อืม
ว่างเฉย สุดท้ายมันก็ไม่ได้เติมไฟพาร์ทครั้งนี้ไอ้เหี้ย บางทีก็ไม่มีของเลยนะ
กูไปฟาร์มแล้ว
ตรงเนี้ยนะ
เออ
โหเร็วจริงๆเลยเหี้ย กู
แล้วกูวิ่งมาก็เห็นมันขับไปทางกูก็เลยมาฟาร์มฝั่งนี้ก่อน
กู อ่าขึ้นพีคดีกว่าไป
อ่า
ไม่เหมือนได้ยินเสียงคนอยู่ด้านขวาเลยวะ
เดี๋ยวกูใช้ปืนสีเดียวกันนะโคตรเท่
เดี๋ยว กูต้องลากโลโก้มาอยู่ล่างสุดเออ เอาเหี้ย แป๊บหนึ่ง
ตรงนี้เป่าสามนะเพื่อน
เออเออ โอ้ย เป่าสามบูดานละเป่าสามบูดานละ ปั๊บไม่เจอคนเลย วิ่งมาตั้งนานแล้วนะ เหลือสิบกว่าคนเนี่ยเอ้ย นัดเดียวอีกแล้วเงี้ย
เดี๋ยวที่หกคนแล้วไม่เจอคนเลยนะ
สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย ศพเกินเลยศพเกินเลย
เฮ้ยสัส เหลืออีกสามทีมนะครับ
อืมฮึ อีกสามทีม ของเราเป็นสี่ใช่ไหม
อืม
น่าจะชนะมั้ง
น่าจะได้อยู่แล้ว
อืมน่าจะไหวอยู่น่าจะ control ได้อยู่ เฮ้ยหลังเราปอน บ้านเล็กบ้านเล็กที่เดิมที่เดิมไปเร็ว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 ไปแจมไปแจมไปแจม
เอาไปแล้ว
ในสามหลังนี่สามหลังนี้ เนี่ยเดี๋ยวนะเนียนกัน นี่มันอยู่แถวนี้กูได้ยินเสียง
ในบ้านเปล่า
ไม่น่าจะใช่มั้ง
ขวามือว่าขวามือขวามือ
ใช่เหรอ กูเห็นจากด้านซ้ายนะ
ไม่รู้ว่ะ
หรือมันลงไปข้างล่างแล้ววะ ยังไงดีวะงั้นลงไปข้างล่างเดินฝั่งนี้น่าจะได้อยู่มั้ง เนี่ย
โดนอยู่บนหัวเราพอดีเลย
ปูเต็มเต็มตี้เลย
นั่นไงเจอแล้วตีหนึ่งโอ้ย
อุ้ยอะไรกันกูว่าแล้วไอ้สัส ถอย
เฮียเขายิงแป๊บเดียวเองไอ้สัตว์
ถอยให้ไวเลยกูรู้เลยว่าตีนี้แม่งคมไอ้เหี้ย น่าจะใช้ เอ ดับด้วยมั้งไอ้เหี้ยปอน เอ ดับเก็บเสียงอะ
เออมันมันมันอยู่บ้านโรงพยาบาลอยู่บ้านโรงพยาบาล
เออปล่อยมันไปก่อน
นั่งเล่นแคมป์ว่ะ
เฮ้ยเราสู้ไม่ได้หรอกอย่างนั้นอะ
เอ้ยตะกี้เห็นเหมือนมีข้างหลัง วันวันวันกูเจอแล้ววัน
เห็นละ
ตรงต้นไม้เต็มเลย
โอ้โหลูกนั่งติด โอ้โหลูกนั่งติดนัดเดียวหายเลยมันนอนเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ คมขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ลูกนั่งติดหัวอืม ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้พวกเฮียเนี่ย
กูขึ้นมาแล้ววัน
ปอนเดี๋ยวตายเฮีย
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
เฮ้ยเฮียเมาล็อกไอ้สัตว์
ตาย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 ดาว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 แล้วตัว
โอ้ยปอนชุบหน่อยปอนปอน ยิงได้ปะยิงได้ปะได้ปะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เอาเหรอ
เออเร็ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตั้งเร็วฮัลโหล เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิงมันเองไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้ปะ
เกือบเกือบ
เข้าบ้านไปแล้วเหรอ
เอออยู่เนี่ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ย โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
มันจะตายแล้วนะ ปอนเที่ยมันเดี๋ยวมันโดดมาแน่เลยกูว่า ปอนมันอยู่มันอยู่หลังมึงปอนมันอยู่หลังมึงปอน
ไอ้
นั่งนั่งนั่งดิปอนนั่งดิปอนปอนนั่งมึงต้องนั่งเว้ยเวลามึงชุบอะฝึกนั่งไว้
ต้องช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหเหี้ยเกือบตายสัตว์
เฮียคมอยู่ไม่ไม่ไม่คมหรอกไอ้เฮียน่ะแค่มันมุมมันดีแค่นั้นเอง
อืม
เฮ้ยไหวไอ้เฮียเนี่ยชิวๆกูฆ่าศูนย์เลยว่ะ
กูเริ่มไม่ไหวกับแม่งแล้วว่ะ
ปอนไอ้เฮียเดี๋ยวล้ม
กูอยู่ในบ้านกูอยู่ในบ้าน
ก็ออกมาดิ หัวแตกนะออกมาหัวแตกนะ ไหวปะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย โทษทีว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นไปชาร์จระวังนะมันอยู่ตรงมุมมุมอ่ะ
อุ้ยเอ้ามึงบอกมุมกูไม่รู้มุมไหน
มุมมุมไม่ได้มุมข้างนอกไปไม่ไม่เป็นไรหรอก
อะไรอะไรเฮ้ยถือว่าได้อยู่เฮ้ยมุมแม่งดีจริงไอ้เหี้ยมุมแม่งโกงไอ้สัส
เออ เออมุมมันอยู่ข้างบนอ่ะ
เมิร์กมีข่าวร้ายจะบอก
ว่ามา
คือกูจะไปหาหมอ
ว่ามา อุ๊ย
อะไรนะ
กู
ไปทำไมอะ
มันไปไหนนะวัน
ไปหาหมอไปทำไม
หาหมอ
ไม่สบายเหรอ
มันก็ไม่สบายด้วยแล้วตรงคอกูอะ พอมันกลืน
ไปวันไหนไปวันไหน
โอ้ย
ไม่รู้ว่าวันที่ไม่ว่างๆน่าจะพรุ่งนี้ ไม่ถ้ามี
ไปวันไหนไปตอนนี้เหรอ
โอ้ยปอมมันก็เบาๆฟังกันสิสัส
ก็เบาๆแล้วนะ
มันเหมือนแบบตอนกลืนน้ำลายอะเหมือนมันกลิ่นเลือดอะ
เออติดกูแน่เลยไอ้คำว่าไม่สบายแล้วเป็นเลือดเนี่ย
อ๋อ
เออแล้วก็แบบข้างในคอตรงแบบกูจะพูดว่าไงวะ
อ๋อแปลว่าคอเป็นแผลเว้ย
ตรง แล้วแล้วมันจะเป็นแบบแดงทั่วคอเลย
เออเออเป็นพังผืดกูเคยเป็น
แบบทั่วมากเลยอะไร
เพิ่งจะเป็นแหละไม่ใช่อะไรหรอก
มึงต้องตัด มึงต้องตัดคอออกแล้วก็เปลี่ยนคอใหม่
ไม่มึง
ไม่แล้วมันแบบ
<laughs>
มึงมึงออกเยอะเกินอะ
แล้วมันแบบเป็นก้อนอะไรไม่รู้อ่ะฝั่งขวา
อ๋อกูรู้เลยเป็นอะไรเขาเรียกว่าต่อมทอมซินอักเสบ
อักเสบต้องกินยา
ใช่ ต้องกินยา กูกูเป็นบ่อยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกูเป็นบ่อยไอ้สัส
กูเคยกูก็เป็นทอนซิลอักเสบอ่ะ เออ
หนึ่งเลยเว้ยนอนดึก
เลยต้องกินยา
ไอ้เหี้ย
ประมาณสองสามวันก็หายแล้ว
อืมไอ้อ้วน
กูเครียด
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
กลัวหมอกูไม่อยากไป
เด็กกลัวหมอ
เขา เขาแค่ให้มึงอ้าปากเพื่อเช็คดูเท่านั้นเอง
ไม่เขาให้มึงแล้วมึงก็ตรวจแล้วเขาก็ให้ยามึงแค่นั้นเลยไม่มีผ่าตรงผ่าตัดเลยเหี้ย
เออ เออเขาแค่อ้า
ไม่
แต่แค่แต่แค่มึง
ปากแล้วก็ดูว่ามันเป็นอะไร
กู
มึงมึงฟังกูนะมีอยู่แค่สองประเด็นแหละ หนึ่งไม่ทอมซินอักเสบสองก็มะเร็งเนื้องอกมึงมึงหวังแค่นี้แหละ
เฮฮาสุด
กูกลัวเขาฉีดยากู
<laughs> ทอมซินบ้านพี่มึงฉีดยาเหรอไอสัตว์กูถามจริง
ๆคอมซินไม่ฉีดยาคอมซินเขาให้ยามากิน
เขาให้ยากินยาอมเฉยๆให้มันหาย
แล้วก็
แล้วก็ยาแก้เจ็บแก้เจ็บคอ
นั่นแหละ นั่นแหละมันเพราะมึงนอนดึกเว้ยมึงนอนดึกแล้วมึงกินพวกพวกไอ้พวกเขาเรียกว่าของทอดของทอดเยอะพวกที่ของที่มันมีไอ้นั่นเขาเรียกว่าผงชูรสอะเออ
ขนม กินขนมเยอะ
ไปไปปอนกดเลย
ไป
ไอหมู
แล้วไปเลยเหรอ
ไอหมูตุ๋นยังมันบอกว่าว่างๆอ่ะ
อ๋อ
ไอหมูตุ๋น
ไม่ถ้าไม่วางก็เลยไม่ไปฮะ
เออไอหมูตุ๋นไอหมูตุ๋นเป็นมะเร็งที่ลำคอ
เออเชียร์ไม่มาเล่นกับพวกกูเลย
ไอ ไปไหนมา โสเพณี <laughs> โอ้ยมีคนทรมานมาปอนยังไงดิ
พูดมากไม่ได้มันติด
มันก็ทรมานอย่างเงี้ยแหละเวลาเป็นคอมพิวอักเสบอะ
โอ้โหทรมานจริงแสบปวดคอหมดเลยแบบกลืนน้ำลายทีแม่งอือหือบาดคอ
เออคือไปก็เจ็บไอ้เหี้ย
กลืนน้ำลายทีเหมือนมีมีดมามาฟันคอกู กูแนะนำให้ให้ ฟันกระแทกไม้อีกแก ไอ้นั่นเว้ย มึงต้องให้แบบของพ่อมึงอะเอาน้ำขาวๆให้มึงกินอะ
<laughs>
ใช่ป่ะบอนะมันมันเคลือบนะมันเคลือบ
เครือกระเพาะ
เคลือบ เคลือบกระเพาะอะ เอาแล้วเปิด stream มาวันแรกเพื่อนกูตายแล้วหนึ่ง
อืม
ดูเธอออกจะเซ็กซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูตัวมึงใน stream ได้เลย
เออ ไม่ไม่กูไม่ได้เอาเข้าไป Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
to you Happy birthday Happy birthday Happy พรุ่งนี้มันเกิดพี่ตาลเนี่ยหว่า
Happy birthday to you
to you ให้คุณมีรักให้คุณมีสุข
แล้วก็มีอยู่ตีหนึ่งนะจ๊ะ
นะจ๊ะจ๊ะ Jam and Star Spread
ตีหนึ่งฝั่งซ้ายบ้านแอลสองตัวสองตัว
แย่ไม่ต้องไปกลัวหรอกเพราะพวกเราคือ
ฝั่งมึงอะ
แซด จี Take มาโฮไงล่ะ ไป โอ้โหเปิดมาเอเค
ตรงนี้ก็ว่าของของมันจะฟูนะ
อยากจะร้องไห้
แต่ ปืนแม่งไม่ค่อยมีเลย
กูเจอ เอ เค สองก็บอกแล้ว
กูเจอซองยะจองซองควงกับเอ่อพามัด
ให้คุณมีเออเนี่ยเดี๋ยวเล่นตานี้จบกูปิด stream ก่อนไอ้เหี้ย
กินเน็ต
แดกเน็ตมากกูเล่นทีกูแบบเขาเลยนะไม่ smooth อะกระตุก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 นิดหน่อยนิดหน่อย ไปกันเถอะปอนอยู่ไม่ได้วะ
ของไม่ค่อยมี
อืม
มันบ้านมันน้อย
จึงจำน้อยๆคอยรัก ได้โปรดอย่าโดนฉัน เขื่อนนาดนาน
และตรงนี้ตัวหนึ่งไม่เก็บอะ
ฮะ
ตรงกูฝั่งเนี้ยตัวหนึ่งอะตัวเดียวมั้งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยปอนเดี๋ยวกูไปอย่ารีบไปเดี๋ยววะเดี๋ยวมึงล้ม
ก็ไม่เห็นเลยนะว่าไปไหนก็ไม่รู้อะกูเห็นมันแค่กระโดดมาทางเนี้ยแล้วก็หายไปเลย
ไปอู่เรือก่อนหรือมั้ง
เออใช่แล้ว
เอ้าไอเชียหายเฉย ไปละจ้า
เออไอ้เหี้ยวงฟ้าด้วยแต่ยาคิดเค
เออ กูมาแล้ว กูมาแล้ว
เราไปดูอู่เรือฝั่งนู้นนะ เอ้ยไม่หมวกสียังตรงนี้ไม่หมวกสีนะ
ไม่เป็นไร ก็ว่ามันมาทางนี้หมดแหละ
ไอ้วันวันกูเจอละ
นั่นไงเออเออปอนไปก่อนปอนปอนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ปล่อยเลยเหี้ยอะไรสัตว์กูมาหาแม่งเลยเนี่ย
แค่นี้เขาไปซื้อชานมไข่มุกกินเลย
เฮ้ย ว่าวอย่างวะ นั่นแหละเห็นปะพอเจ็บคอก็แดกเหี้ยแล้ว ปอนเดี๋ยวตาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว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 
สวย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 สี่ดาวสี่ดาวฮีโรอีกเออหูฟังรุดหูอื้อเลย
จ็อกเกอร์ได้จ็อกเกอร์ได้จ็อกเกอร์ได้
เดี๋ยวโจเกอร์เดี๋ยวโจเกอร์
วันวันเพื่อนมันวิ่งมาชุบละ mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ปะ
แตก
ดาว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  ข้างในเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวข้างใน
ไหนไหนวะ น่าจะอยู่ในนี้แหละ
จะข้างบนแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรกูลุกนั่งโหดแล้วเพื่อนอย่าลืมดิ
ไม่ไหนแล้วไม่รู้ว่ะ
น่าจะอยู่ซ้ายว่ะกูได้ยินเสียงจากซ้าย
เอ้ยเฮียเข้ามาทำเฮียอะไรเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่เป็นภูมิแพ้ได้แบบว่าว่าขัดไปหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มึงดูสำเนียงมันพูดดิ <laughs> เป็นภูมิแพ้แล้ว
ทำไมกูได้คิวแค่คิวเดียววะ
ปักก็เพื่อน มีคนป่วย
เอ้ยกูยิงดาวสองตัวทำไมกูได้คิวแค่คิวเดียววะ
คืออะไรคือคือแค้นพวกเรานี่ผัดผัดกันป่วยหรือไง เฮ้ยคอเฮ้ยไอ้เชี่ยคอไอ้เชี่ยมันอย่างบวมเลยปอน คอพองเป็นลูกโป่งเลยเพื่อน <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คอพองเพื่อนเหนียงมัน ไอหมู อ้าว แล้วกูเก็บระเบิดมาทำไมเนี่ย
แล้วคนมันไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ
น่ะมีคนบอกไม่รู้อะ
กูไม่มีนี่วะวัน
ฮะ ไม่มีเชี่ยอะไร
เดี๋ยวกูเอายาแค่ห้ากล่องเอาพอหกกล่องก็พอ
หรือหรือมึงจะเล่นมุกว่าคนไม่มีแฟน
กูไม่มีจริงๆไอ้กูไม่มีเนี่ยไอ้บอร์ดอะ
กูก็ไม่มี
เมื่อกี้กูเจอบอร์ดแล้วกูไม่ได้เก็บมาวะปล่อยแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเชียร์ฟูเป็นสิงโตเลย
เมื่อกี้กูยิงดาวสองตัวกูได้แค่ตัวเดียวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
กูยิงตัวนี่ดากูมาช่วยมึง
ไอไอสองไอสองตัวหลังอะที่มึงมาช่วยกูอันนั้นกูยิงล้มไปสองตัวไง
เออกูก็มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะ หายไปไหนก็ไม่รู้
หายไปอยู่ในใจเพียงลำพัง เนี่ยเป็นการเช็ดคางตัวเองคิดว่าหน้าคมไง
มึงมึงมีกระเป๋าสามยัง
ยางเอ้ยใช้อยู่นี่หว่า
เออ
กูต้องการกระสุนสอง เสียงบ้านใครอะ
เสียงบ้านกูเองอะ
เสียงใครพ่อมึงเหรอ น้าหรือ
มันไม่มีอะไรทำพ่อพ่อซื้อนี่ให้ผมดิผมเล่นเลย
หรือลุง
ผมเลิกเล่นเกมเลย หรือกีตาร์ แล้วผมจะ เอาเบสอะ
หวังสูงหวังสูง
หยอกหยอกหยอก
มึงบอกพ่อซื้อคอมให้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย
เองเล่นกีตาร์หรือเองจะเล่นตัวเล่นเบส
กีตาร์กับเบสก็เหมือนกันแหละแต่เบสมันเป็นไอ้นี่
เบสเบสมีกี่สายเบสมีสี่สาย
ไม่เหมือนกันใช่
ส่วนกีตู้เอ้ย ปอนคน
อีตู
ปอนคนเร็วคนของกูคน ปอนคน
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว
ใจเย็นดิ
เร็ว
โอ้โหมึงยื้อไว้ก่อนรอแป๊บหนึ่งกูกำลังวิ่งไป กูเจอแล้วไอ้วันไอ้เหี้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
ไอ้ปอน ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามีปอดมึงก็ใจเย็นๆดิ
<laughs> กูบอกให้มึงมา
โอ้โห
ไอ้ควายเอ้ย
โอ้โห
กินอะไรอ่ะ
รีบเกินอันนี้ก็รีบเกินไป
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
กินตีน
ไม่กูไม่ได้ถามมึงเอ้ยปอนนะดิปอนเนี่ยเป็นกูกูลุกหน้าไอ้พวกเหี้ยนี่แตกหมดแล้ว
ลาซาโป
<laughs> ระยะนี้มึงใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ยิง ดีจริงๆ ทีมกูดีจริงๆ เชียร์กินอะไร
ไป
อ๋อกินตีน โอ้โห
โอ้โหสี่ตัว กูจะเอาอะไรไปสู้
รถด่วนขบวนสุดท้าย ปอนหลังมึงปอน
นี่นี่กูเจอแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ แต่ดีป่าวะ
แสนดีแสนดี มาแล้วปอน เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ สวยแล้วปอนหนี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 
อ่า
กูปิดสตรีมก่อน